แห่นมกล่องแห่นมกล่องแห่นมกล่อง
แบกเหมือนแบกกระสอบโอ๊ยกอง
อีปัง
อ่ะ ช่วยแม่ทำงานก่อนลูก
กล่องลูก กล่องเชื่อมาทำงานกันเร็ว
เนี่ยทั้งกองรอเงินจากกล่องคนเดียวอะ
โอ้โหกล่อง
นั่งยังไม่ยอมนั่งเลยกล่อง วิธีเรียกนมกล่องให้มาเร็วที่สุด
อ่ะฮะเรียกสุดสวย
สุดสวยแล้วจะมาเหรอ
มาสุดสวยสุดสวย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel นะคะ วันนี้ค่ะเรามาตามหาพิธีกรคู่อีกคนนึงค่ะ เห็นเขาบ่นว่าเขางานยุ่งงานเยอะ ไปหาเขากันดีกว่าค่ะว่าเขาอยู่ที่ไหน เชียร์ปิดไว้ปิดไว้ เชียร์จัง จังอะไร เว้นไว้เป็นที่เข้าใจ โทรไปก็ไม่เคยรับ ไม่น่าจะรับนะ มันไม่รับ บอกแล้วว่ามันไม่รับไลน์ไปไม่อ่าน โทรไปไม่รับ มันอยู่ที่ไหน เอามันยังถ่ายอยู่เหรอ ไม่ยินเสียง โอ้ย สวัสดีค่ะ
มึงดมหัว
อย่า
มึงดมหัวกูดิสิ
มึงทำไมมา
อะไรไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมันไม่ทันแสง
มึงเป็นอะไร เป็นอะไรทำไมสกปรกขนาดเนี้ย
ฝากละครเล่นรวมด้วยนะคะฝากเล่นรวมช่องวัน
อ่ะ ฝากนะคะ ละครเล่ลวง
ช่องวัน31ค่ะฝากด้วยนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวไหนบอกแสงจะหมด เปลี่ยนชุด มาม่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมาม้ามาเพราะว่าต้องมาดูแลนมกล่อง คือถ้าเชียร์มาทำงานหมาม้าไม่มานะ นมกล่องมาปุ๊บหมาม้าต้องมาดูด้วย ทำไมวันนี้เอานมกล่องมาด้วย ในเมื่อตัวเองก็มีนมอยู่แล้ว
โอ๊ย
เนี่ยเป็นวันแรกสุดที่ให้เกียรติกับรายการเจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel เพราะว่าแต่งหน้าทำผม เพราะทุกวันเนี่ยปกติไม่เคยแต่ง
เฮ้ยมึงบอกว่าว่างไปเอารองเท้าในรถให้หน่อยดิ
ได้ ไปเอารองเท้าไปเอานาฬิกาให้เขา ขอรองเท้าและนาฬิกาหน่อยค่ะ คนอะไรมาทำงานไม่ใส่รองเท้าขึ้นไปทำ ไหนบอกทำงานวันๆเล่นแต่กับหมา
นี่ทำงานอยู่
งานอะไรเนี่ยก็เห็นอยู่เล่นกับหมาจุงหมาเล่นไหนงาน
นี่ ตรงนี้ไง
นมกล่องนี่นะ
นมกล่องงานเยอะไม่ใช่นี่เพราะว่าวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราได้มีลูกค้าผู้มีอุปการะคุณได้เข้าแล้วสวัสดี
อ่ะ
Royal Canin นะคะ
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยสวัสดีค่ะกูไม่ขอบคุณหนึ่งกูขอบคุณ
ขอบคุณนมกล่อง
นมกล่อง สวัสดีค่ะนมกล่องนมกล่องดูระแวงมากเลยอะ
นมกล่อง ระแวงมึงไม่ปกติคนอื่นไม่เป็นนะ
ระแวงมาก ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์รู้ใจนมกล่อง
ใช่ไหม ต้องบอกว่าแค่รู้ใจอย่างเดียวเนี่ยไม่พอเพราะว่าการที่เราจะแบบเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องที่ดีของน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราต้องรู้จักรู้ใจเขาแล้วเอาดูแลเอาใจใส่เขาด้วยเมื่อวานก็ไลน์คุยกัน
อ่ะ
ใส่ใจไง
ตอนนี้กูว่านะนมกล่องผมสะอาดกว่าหัวมึงอะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
กินรอยัลคานินขอโทษ
โอ้ เดี๋ยวนะหมาหางหายไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ตัดกลัว
อ๋อกลัว
หาง อ้าวกลัวนี่นั่งอ่ะไป
ไปหาที่เล่นกัน
อันนี้พ่อมันมาเอ๋ยจริง
<laughs>
หนักแล้วกูบอกเลย นั่งนั่งช่วยนั่งช่วย
โอ้โหดูดิ production พอมีลูกค้าแล้วไง
ฮะ แน่นอน production ยิ่งใหญ่เลยสุดยอดพี่
สุดยอดมาก
เล่นเกมไหม
เล่นเกมก็
กล้อง stand up เห็นไหมเห็นไหม
เย็นกล่องตกใจหมดเลยกล่องยืนอ่ะลุกลุกลุก
เห็นไหมอ่ะไปลุกไปลุก
เราจะมีของมีเสื้อ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มีหมวกของเจี๊ยบกับของเชียร์แล้วให้นมกล่องทายว่าอันไหนคือของเชียร์อันไหนคือไม่ใช่ของเชียร์เริ่มที่หมวกใบแรกก่อน
กล้องนั่งก่อนสวยๆนั่งสวยๆสวยๆนี่ใช่ไหมใช่ไหม
ว่าอันนี้ของใคร อ่ะใช่ไหม
ดม
ดมดม
เมินเมิน
เมินอ่ะไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกต้องนะคะเพราะว่าเป็นหมวกเจี๊ยบ
เก่งมาก นี่ชิ้นนี้ใช่ไหมนี่นี่
โอ้
โอ้โหพยักหน้า
โอ้ กูว่าเมื่อกี้ไม่ใช่กล่องนะกูว่ามึงอะ <laughs> ถัดมาเป็นคำถาม Royal Canin นะคะอยากพิสูจน์ความรู้ใจระหว่างเชียร์กับน้องนมกล่องนะคะก็เลยส่งชุดคำถามนี้มาให้เริ่มต้นด้วยเชียร์จะขอมือจากนมกล่องเนี่ยทุจ้าเนี่ย
ค่ะ อ่ะฮะ ทูจ้าใช่ไหม
ต้อง จะต้องทำอย่างไรจากนมกล่อง
แค่มีของกิน
ให้มีของกิน
แค่มีของกินมานางจะนั่งนางจะให้มือให้มือแล้วก็ทูจ้าเป็น step
อันนี้ เดี๋ยวขอตัวช่วยขนมก่อน
ตัวช่วยเอามา
จากมาม้า
นี่เห็นไหมให้เห็นกินจริง
จริง
ไม่มีการเมคว่าเชียร์มาตักกินไม่ใช่แน่นอนหอมเลยอ่ะ
เห็นเชียร์ตักกินไปอยู่คนหนึ่ง
ไม่ใช่ กองเอาไหมกินไหม
โอ
อ่ะกินกินกิ้นอันนี้ให้กินก่อนอ่ะนั่งขึ้นมาสินั่งขึ้นมาก่อนช่วยกันอีกอง
นั่ง ช่วยแม่ทำงานก่อนลูก
กองลูก กองช่วยมาทำงานก่อนลูก
เนี่ยทั้งกองรอเงินจากกล่องคนเดียวอะ
โอ้โหกล่อง นั่งก่อนนั่ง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 ขึ้นมา
นั่งยังไม่ยอมนั่งเลยกล่อง
เอาอย่างนี้กล่องนี่คอยก่อนคอย กินได้กินได้ นี่ไงนี่ไงทูจ้าอาจจะเห็นธรรมดาไปกล่องหมอบกราบ
ธรรมดาคนอื่นทั้งหมดกราบหมอบกราบเลยนี่
หมอบกราบให้รอยัลคานิน
อีกข้อหนึ่งวิธีเรียกนมกล่องให้มาเร็วที่สุด
อ่ะฮะเรียกสุดสวย
สุดสวยแล้วจะมาเหรอ
มาอ่ะไปไปไป
กล่อง มา
นี่
โอเคอะ
สุดสวยมานี่สุดสวยสุดสวย
เฮ้ยครั้งแรกเลยเฮ้ยอันนี้ได้จริงอันนี้ได้จริง
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะต่อเมื่อเชียร์กลับมาถึงบ้านแล้วนมกล่องเจอนมกล่องจะมีพฤติกรรมยังไง
อ่ะฮะ เขาจะชอบย่ำเท้าดีใจอ่ะย่ำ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 นี่มึงต้องทำถึงขนาดนี้นี่มึงต้องทำถึงขนาดนี้จริงๆเหรอเนี่ยกูถามอีกครั้งหนึ่งนะ
ยำ อย่างเงี้ย กู acting เผื่อนมกล่องเพราะ
กูถามอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าที่เนี่ยมันไม่ได้มีลองไหมอ่ะมองกล่องอ่ะมึงถือไว้นะเขาจะนิ่งเหมือนไม่ขยับเหมือนเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะนั่งก่อนให้นั่ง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 
นิ่งมากอ่ะลอง อ่ะนมกล่องนั่งก่อนลูก
กล่องเห็นไหมอ่ะนิ่งไม่แสดงอาการไงนิ่งเห็นไหม
เล่นเป็นนมกล่องให้ตอนอยู่บ้าน
นมกล่อง
ข้อสุดท้ายแล้วถ้านมกล่องรู้ตัวว่าถึงเวลาอาบน้ำเขาจะมีอาการยังไงเอาเขาชอบเล่นน้ำเหรอ
มีความสุขมาก เขาจะนุ่งกระโจมอกแล้วใส่ผ้ากันเองห่อเองขึ้นมาอย่างนี้เลย
นั่นมึงหรือว่านมกล่อง
นมกล่องหยิบมาอย่างนี้เลยผ้าถุงปั๊บปั๊บอย่างนี้
แล้วใส่แบบว่านี่มีขัน
ใส่หมวกอาบน้ำขัน
ไหนลองสาธิตว่าไปเล่นน้ำ
ปกติอะถ้าแบบหมาโดนน้ำบางทีเขาจะวิ่งหนีอันนี้จะอยู่เฉยๆเขาชอบจริงๆเขาชอบจริงๆเดี๋ยวเอาน้ำมาสะบัดให้ดูเลย
อ่ะลองเอาน้ำมาสะบัดใช่ไหม อ่ะ
นี่เขาจะชอบเขาจะชอบเขาจะชอบลองดูนะลองดูนะ
ลอง
อ่ะลองดูนะน้ำมา
นมกล่องอยู่นี่นี่กูผิดตัวผิดตัว
นี่ น้ำมา
เขาไม่กลัวน้ำ
นี่น้ำมา
นมกล่องชอบน้ำผ่านทุกข้อนะคะพี่เชียร์รู้ใจนมกล่องมาก
ฮะ
คำถามรู้ใจพวกนี้หมดไปแล้ว
ค่ะ
ขอถามหน่อยว่าสุขภาพไตของนมกล่องเกล็ดเลือดค่าตับเป็นอย่างไรมั่งคะช่วงนี้
เกล็ดเลือดเม็ด ค่าตับบ้าอะไรยังไม่รู้ของตัวเองเลยคุณเป็นแพทย์คุณจะมาซักประวัติอย่างนี้ที่ฉันจะไปรู้ได้ยังไง
ก็เห็นรู้ใจไงเผื่อว่าอาค่า
ไม่คือเรื่องของการรู้ใจชอบกินอะไรชอบเล่นน้ำโอเคแต่ถ้าค่าสุขภาพอะไรค่าเม็ดค่าตับอะไรเงี้ย
อ่ะ ตับค่าไตเนี่ยหมาหลายตัวชอบเป็นไต
ใช่นี่จริงๆจริงๆก็มีปัญหาอยู่มาเป็นไร
เราก็เป็นนะ ไตหาหัวจามไตหาหัวจาม
เป็นไร ยังจะเล่นมุกนี้อีกเหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้จะเล่นทำไม แค่รู้ใจอย่างเดียวมันไม่พอนะเราต้องรู้จักสุขภาพของลูกๆของเราน้องหมาน้องแมวทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะเดี๋ยวเราพานมกล่องไปเช็คสุขภาพที่คลินิกเพื่อนเราเอง
อ๋อ อ๋อก่อนไปนะวันนี้มีสาระที่สุดละ
มีลูกค้าไงมี
อ๋อโอเค
ลูกค้าเราต้องมีสาระเพื่อลูกค้า
ได้นี่แหละค่ะมีประโยชน์ได้ไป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 
อ่ะกล่องเอาเปล่ากล่องผิดทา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 งสวยสวย ก่อนที่คุณเชียร์ที่คำพรเขาจะล้มอยู่ตรงนี้เราพาเขาเข้าไปในคลินิกกันเถอะมา
ค่ะ ไปไปแห่นมกล่องแห่นมกล่องแห่นมกล่อง
แบกเหมือนแบกกระสอบ
โอ๊ย
อันนี้ไงคุณหมอ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอเดีย
ทำไมยังคบเขาอยู่นะคะเนี่ย อ๋อตอบไม่ได้
จัดเลยค่ะไป
ไปน้องกอง
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยเขาไม่ไปเขารู้อะ
ไปเร็ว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 
อีกนิดเดียวกูจะไปแทนแล้ว
ว่าเหนื่อยแล้วล่ะ
โอเคค่ะ
แม่สู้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 
เดี๋ยวให้หมอกระดูกเขาจัดท่าด้วย
ไป สู้ๆค่ะพี่ไป
เข้า
แห่นมกล่อง
ไป แห่นมกล่องแห่นมกล่อง
แห่นมกล่องไป
โทษนะคะจากหน้าตาเขาเป็นโรคร้ายหรือเปล่าคะ
ดูเหมือนแบบ
ดูหมดหวังมากเลยอะหลับอีกแล้วน่ารักน่ารักเป็นยังไงบ้างคะหมอนั่นเนี่ยคะ
จากเอ็กซเรย์เนี่ยดูกระดูกโดยรวมนะคะ ข้อต่อทุกข้อเนี่ยไม่มีข้อเสื่อมเลย
สุดยอดสุดยอดเจ้าของใส่ใจมากกินเลยเยอะค่ะนินค่ะกินเลยเยอะ อ๋องี้เท่ากับว่าโอเคไม่น่าเป็นห่วง
ใช่ใช่ยังไม่
แข็งแรงทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ได้
แต่ว่าควรจะต้องมา check up ทุกปีนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับตรวจเลือดประจำปี
โอเค
นะคะ
ส่วนค่าเลือดอย่างอื่นโอเคไหมคะหมอเดีย
โอเคทุกอย่างเลย วันนี้เช็คประจำปี
หมอเดียเปิดตัวยิ่งใหญ่มากเลยอะเราเข้ามาได้ใช่ไหมคะ
เขาได้
อันนี้คือเครื่องอะไรคะ
อ่ะอันนี้เป็นเครื่องตรวจค่า CBC ค่ะ
เฮ้ย น่ารักมากอ่ะ
ก็จะตอนนี้ผลโดยรวมทุกอย่างปกติทุกอย่างเลย
ค่าไตล่ะค่าไต
ค่าไตจะอยู่ทางนี้นะคะตัวนี้จะตรวจ
อ๋อมีหลายเครื่อง
โอ้มีหลาย station
ใช่ใช่ ตัวนี้ค่าไตทุกอย่างก็จะปกติหมดเลยนะคะอันนี้คือค่าการทำงาน
เฮ้ย
เลี้ยงดีเลี้ยงดีเพราะว่าอันนี้กินรอยัลคานิน
ของไตนะ
เอาจริงๆกินรอยัลคานิน
จริงๆ
ใช่
จริงๆก่อนหน้านี้ค่าไตสูงแต่อันนี้คือปกติแล้ว
ใช่ปกติทุกอย่างเลยค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากไปห้องนู้น
ก็
โอเคนี่ดูจากเครื่องแล้วอ่านค่าเรียบร้อย
อ่ะ
เฮ้ยแต่เขาชอบน้อยหน่าตะเกียตอนเราไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่นะหนานี่เจี๊ยบอีกนิดก็แฟนฉันแล้วนะ
ไม่น่ะตัดยางเราทำไมเอ้ยไม่ใช่ดิต้องเจี๊ยบตัดยางเราทำไม
เอา ไอ้นี่ดูจริงหรือเปล่าเอ้ยแต่นี่อ้อนหมอมากเลย
เฮ้ยเขาชอบ ก็เมื่อกี้หมอเขาไปจัดท่าอาจจะถูกใจ
ก็ด้วยความที่ทุกอย่างเขาปกติหมดเนาะทั้งผลเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องดูแลอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของผิวหนัง
ค่ะ อ๋อเพราะเขาขนยาว
ใช่เขาเป็นหมาพันธุ์ขนยาวนะคะ
สำหรับน้องนมกล่องเชียร์เลือก Royal Canin สูตรสกินแคร์ดูแลสุนัขโตผิวหนังแพ้ง่ายเสริมสร้างความแข็งแรงของชั้นผิวหนังให้น้องๆ
หน้าไม่เครียดแล้วตอนแรกหน้าเครียดมากนี่หน้าสบายใจกูว่าเจอหมอน้อยหน่านมสดที่ไหนนมกอง
ใช่ กังวล นมกล่อง นมสดอีกอะ ไม่จะบอกว่าช่วงนี้นะคะคือมันมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ใครก็ตามที่สามารถนะคะคือเป็นคนรักหมารักแมวเนี่ยพาลูกๆของคุณมาตรวจสุขภาพนะคะจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วย
ว่า ว้าว
ซึ่งเป็นส่วนลดนะคะอาหารประกอบการรักษาโรคผิวหนังและภูมิแพ้อาหารรับไปเลย100 บาทง่ายๆแบบนี้สำหรับการซื้ออาหารเม็ดที่คลินิกแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์500 แห่งทั่วประเทศนะคะไปกดรับสิทธิ์นะคะไปเช็คได้เลยที่แอปของ Royal Canin Club แบบนี้
มีแอปเลยมีแอป
นี่กดเข้าไปนี่ง่ายๆอย่างนี้อ่ะส่วนลด100
เดี๋ยวนี้มีแอปแล้ว
บาทสำหรับสุนัขและแมวของคุณนะคะ
นมกล่องดูด้วยนะนมกล่องดูด้วยประเด็น
ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถกดแอปเข้าไปแล้วกดรับสิทธิ์คูปองง่ายๆแบบนี้เลย
อ่ะเข้าไปได้เลย
Royal Canin Club นะคะง่ายมากแอปพลิเคชันนี้
ผ่านแอปพลิเคชัน นอกจากโปรโมชั่นนี้
ฮะ
เราก็มีกิจกรรมนะคะสำหรับผู้ที่รักน้องหมาน้องแมวใครมีลูกๆเนี่ยให้ไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปพร้อมลูกๆของคุณกับคลินิกที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศใช่
ค่ะ เหรอ ที่ไหนก็ได้ใช่ปะ มานม
ก็แค่เซลฟี่รูปของลูกๆคุณพร้อมกับที่คลินิกที่พาลูกไปหาเหมือนกับว่าโชว์ว่าวันนี้ฉันพาลูกมาดูแลสุขภาพ
อ่าฮะ อ่า
ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บส่งมา
อ่า
เดี๋ยวขึ้นช่องทางอยู่ตรงหน้าจอขณะนี้นะคะสามารถส่งรูปของคุณเข้ามาที่ช่องทางตามนี้ผู้โชคดี10
อืม อ่าฮะ
รางวัลนะคะเจี๊ยบกับเชียร์จะเป็นคนเลือกรูป
อ่า
ที่ประทับใจเราที่สุดรับไปเลยค่ะอาหารฟรีจาก Royal Canin ยิ่งใหญ่มาก
ต้องได้แล้วรางวัลนะคะสำหรับอาหารสุนัข5รางวัลอาหารแมว5รางวัลส่งมาเยอะๆ
พวกเราทุกคนเนอะก็เป็นคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเหมือนลูกเวลาเรามีสัตว์ที่เลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเขาว่าเราอยากให้คนรักเราดูแลเรายังไงเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีแบบนั้น
สำหรับสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่มีโรคอะไรต่างๆเฉพาะจริงๆ Royal Canin เนี่ยคือจะบอกว่า
มีหลายสูตรเลย
มีหลายสูตรซึ่งวันนี้ตรวจก็แสดงให้เห็นแล้วว่าค่าไตเขาดีขึ้น
เพิ่งมีลูกนี่เราอะสูตรแม่และลูก
อ๋อเนี่ยเพิ่งเก็บแมวมาเลี้ยงอะ เดี๋ยวจัดไป
ใช่เนี่ยสูตรแม่และลูกเนี่ยนะแค่รู้ใจอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมคะเราต้องรู้สุขภาพของน้องหมาน้องแมวเราด้วย
นะคะ ใช่ไหมคะสัตวแพทย์ยืนยัน
ใช่ค่ะ ยืนยันค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับต้นไม้ง่ายๆเราเลี้ยงไม่ให้ปุ๋ยไม่ให้น้ำต้นไม้ก็ไม่สวยเฮ้ยดูดีว่ะดูเฮ้ยดูดีว่ะเฮ้ยดูดีว่ะนี่ดูดี เราต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ
เฮ้ย
กราบขอบพระคุณรอยัลคานินนะคะ
ขอบคุณ
ที่เป็นสปอนเซอร์รายแรกของเราเลยเจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel
ใช่ขอบคุณมากเฮ้ยแล้วคือจริงๆเหมาะเลยเพราะว่าเราก็มีลูกๆเป็นน้องหมาเหมือนกันอ่ะ
เออใช่ ต้องกราบขอบพระคุณน้อง
ขอบคุณค่ะ
ไม้หมอนขอบคุณไม้หมอนด้วย
นมกอง
เอ้ยนมกล่องนมกล่องขอบคุณเชียร์ขอบคุณนมสดนะไอ้ยนมกล่อง
ชื่ออะไรขอบคุณมากนมกอง เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็
กด subscribe
คลิปของเราสนุกสนานแน่นอน
เจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel ถ้าอยากให้มีเรื่อยๆ คอมเมนต์มานะคะว่าอยากดูใครต่อไป
และที่อยากให้มีเรื่อยๆเชิญลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
คุณจะได้รับบริการดีเยี่ยงนมกล่องอย่างนี้นะคะ
ใช่กดตึ้ง subscribe
เอ้ ยน่ารักกันนะ
นะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย